เป็นอะไรนอช่าง เดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับ รถน่าจะขัดข้องนะ โอ้ น้ำแตก
อย่าแต่ห่วงตุ้ยมั้งบอกลองตุ้ยมั้ง
มันหลุดหรือมันอะไรช่าง
มันพกหมด
อ๋อ มัน
คือตะโพ
ผุ
ใช่
ไอเขาเรียกอะไรช่างตัวนี้
ฝาหน้า
ฝาหน้าผุ แตกเลยครับ ทำยังไงทีนี้
แตกยาง
ไปได้ไหม
รู้รอยกรอบมัดเนาะ จอนอากระเดา
เหล็กมันผุครับมันโดนน้ำด้วยนะ พวกสนิม ขี้ขาวๆมันอาจจะกิน มันกัดนะครับ นี่นะ ไปได้ไหมเนี่ย จอดไว้นาน เติมตึกว่อง
โน่ <laughs> เติมไป
บัตรตึกไว้เติม
ติ่ง
โจดปั๊ม
โดนบ้านว่ามารุ
มือตึกร้อย ตึกร้อยรถ
อ๋อใส่ได้อยู่ครับ ได้ไหม
ตัวนาดอนนะ
สตาร์ทลองตั้งนานนะไม่เป็นอะไรครับ
วาวน้ำมันไม่เปิดวะ
ขับออกมาได้นิดเดียวเอง
ที่ทางรถโล ร้านขายอะไรวัสดุก่อสร้าง ร้านขายวัสดุก่อสร้างน่าจะมีพันเต็ม ใช่ไหม
อ๋อนี่ครับ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
เก็บปัญหาก่อน เนี่ยท่อตัวนี้นะครับมันไม่อยู่ตรงนี้เหมาะเจาะเลยนะเนี่ยอยู่ใต้ไอ้แท่งเหลืองๆนี่นะพอดีกำลังหาทางอยู่ พอดีผมเจอท่อนี่นะอยู่ใต้นี่นะ อยู่ใต้อย่างนี้นะประมาณนี้ครับ หันมาเจอพอดีครับ แล้วก็เก็บมาถูๆกับถนนหน่อย เก็บมาถูๆกับคอนกรีตนะครับถูกับพื้นนะ แล้วก็ลองสวมดูแล้ว โอ้โหเป๊ะเลยครับเนี่ย พอดีเลยครับพอดีรูตัวนี้เลย นี่นะ เดี๋ยวก็จะสวมท่อตัวนี้ไปก่อนนะครับ โอ้โหจะโชคดีอะไรขนาดนี้เนี่ย ตอนนี้ก็รอไปซื้อยางในอยู่ครับ เดี๋ยวสวมตัวนี้เสร็จนะ ก็จะเอายางในมอเตอร์ไซค์มาพันช่วยนะครับ ประคองให้มันไปถึงบ้านก่อน ตอนนี้ช่างก็ไปซื้อใบเลื่อยนะครับ มาตัดท่อ โอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะ พอดีรูเลยนะท่อตัวนี้มาได้ไงเนี่ย ตัวล้อๆนะแต่เขาบะติด ใส่แล้วครับ
เห็นไหม
ไหน
โอเค
โอ้โห นี่ครับได้ยางในมอเตอร์ไซค์ใหม่เลย50 บาท55เหรอ
55 บาท
55 บาทเอามาตัดพันเลยครับ แก้ปัญหาไปก่อนครับให้มันถึงบ้านเราก่อน เอาขับได้แล้วครับนี่เข้า การไฟฟ้าตรงนี้เลย ส่วนภูมิภาคนครราชสีมานะ เดี๋ยวไปหาเติมน้ำก่อน เดี๋ยวซ้าย ซ้ายซ้าย นี่ครับห้องน้ำ <laughs> เอาอย่างนี้เลย มาหาน้ำครับ มาเสียอยู่หน้าการไฟฟ้าพอดีครับ โอเคเลยนี่มากรอกน้ำห้องน้ำใส่เลย
บันลงรถให้
แล้วก็ นี่ครับได้น้ำห้องน้ำพอดีเลย
ใส่น้ำการไฟฟ้า
สุดยอดเลย โอ้
ขอน้ำเลยเด้อครับพี่ พอดีขับมาท่อน้ำแตก ท่อตรงฝาหน้ามันผุครับ
เอาเรียบร้อยครับ ก็นี่นะเผื่อสำรองน้ำไปด้วยครับเผื่อเติมกลางทาง มันก็ยังรั่วอยู่นะแต่ว่ารั่วไม่เยอะแล้วนะครับรั่วเป็นหยดๆนะ เดี๋ยวก็จะเช็คไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ก็เสียอยู่ข้างหน้านี่เลย โอ้ไปไม่รอกันเลยครับ ช่างแก้วส่งผมลงกระบะเสร็จแกไปเลย นู่นเจอแล้วครับ อยู่ข้างหน้าเรานะรถคันอยู่2คัน ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าจะถึงบ้านเรานะ โอเคตอนนี้ก็ขอพักไว้ก่อน เดี๋ยวออกจากเมืองเสร็จก็จะไปหากินข้าวนะหิวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็เกือบจะบ่าย 2แล้วครับ ครับตอนนี้ก็เติมน้ำมันแล้วนะครับ กำลังเติมลมอยู่นะ นี่ครับ จอดไว้นาน ลมหมดครับ ช่างแก้วกำลังเติมลมอยู่ ตอนนี้เราอยู่ในปั๊มเชลนะครับปั๊มเชลหัวทะเลนะครับที่โคราชนะ ก็ เดี๋ยวจะเดินทางต่อแล้วนะครับ
เหตุการณ์ปกติ
นะ
เหตุการณ์ปกติ
ปกติ ถึงจักราชนะครับ ออกจาก
วิ่งมา
โคราชมาถึงจักราชแล้วนะครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่กล้าวิ่งเกิน
บ้านเก้าซับแซงไว้ทะลุเว้นบ้านเก้าซับ
น้ำรั่วไหม น้ำไม่รั่วแล้วครับความร้อนล่ะปกติไหม
ขับรถปกติ
ความร้อนปกติ โอ้น้ำไม่รั่วแล้วครับใช้ได้เลย ความร้อนปกติ ในจอดเช็คน้ำนะครับ ไม่มีปัญหาแล้วน้ำอยู่แล้วครับ น่าจะถึงบ้านแน่นอนเลย แต่ว่ายางน่าจะมีบวมอยู่นะ ปิ้งสันๆมานะครับ ช่างแก้วบอกยางบวม
ห้องหน้าเฮิมอ่ะ
หน้าหนอเฮีย ย่างก็ลาย
ดอกเหลือเยอะมากเลย น่าเสียดายครับแต่ว่ามันบวมแล้ว
นี่
เนี่ย
บวมไปตรงนี้
เทียบมือลูบดู
มันก็เสมอเสมออยู่นะ เราลูบดูเลยสิ
ไม่ลูบแล้วเปิด ไม่รู้เส้นไหนบวมนะครับ
น่าจะบวมข้างหลังเลยถ้าจะบวมข้างหน้าพวงมาลัยมันสั่นแล้ว
น้ำไม่รั่วแล้วก็ โอเคแล้วครับ น่าจะไปถึงบ้านอยู่ รถรุ่นนี้ก็วิ่งได้ไม่เร็วนะครับ ประมาณ 70-80 นี่ก็ถือว่าเร็วแล้ว ช่างจะเปิดหม้อน้ำดูครับ
โอเค โอเค น้ำเต็ม
วนแล้วเด็ก
วนแล้ววนอยู่
วนแล้วครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะวาล์วเขาถอดออกครับ ตอนนี้น้ำวนแล้ว เนี่ยวาล์วไม่มีครับ ไม่ต้องใช้วาล์วรุ่นนี้ ถอดทิ้งเลย
รถแรง
โอ้
แน่นมากครับท้าย
อ๋ออันนี้เพิ่งเปิดท้ายดูครับ
ท้ายดี
โอ้
ฝาท้ายสงสัยไม่เคยได้ใช้งาน
ดี liner ดี
แกะได้ไหมดูหน่อยดิ อู้กระบะ
โอ้ พื้นแจ๋ว
สุดยอดเลยพื้น
โอ้เอาออกได้อยู่
อย่างสวยเลยครับ
เอา liner ไปใส่คันนั้นได้อยู่
ม่วง ได้ของดีแล้วเอาซ่อนรูป
เนี่ยใส่ liner ให้ด้วย กระบะสวยแล้วใส่ liner ให้อีกโอ้โห
นี่บ้านซีดะซีเดี๋ยว
โชคดีสองชั้นเลย
มันแลบเลย
ไปเดินทางต่อ
อ่ะเดินทางต่อครับ เหลือประมาณ100 กว่าโล โอ้โห สวยครับคันนี้สวยจริงนะ เดิมๆเนี่ย โอ้โห ไปแล้วครับไปเราก็ตามไปครับ โอ้ ช่างแก้วเหยียบแล้วครับควันขโมงเลย ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณเนี่ยครับ80นะ เนี่ย80 90ได้อยู่ โอ้วิ่งดีครับ เนี่ย นิ่งเลยนะครับเนี่ยดู ไม่มีวอกแวกเลย น่าจะตั้งศูนย์มาดีนะครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านก็เดี๋ยวจะถ่ายดูอีกที มาถึงบุรีรัมย์แล้วครับตอนนี้ก็กำลังจะออกจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับ ไปอีกประมาณ20 กว่าโลนะครับ ถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับก็หายห่วงแล้วนะครับ ยังไงก็ถึงบ้านแน่นอน วิ่งเฉลุยเลย เนี่ยช่างแก้วเหยียบใหญ่เลยครับ80 90รู้ว่าน้ำไม่รั่วแล้วนี่โอ้โห มาเต็มที่เลยครับ80 90เลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านนะครับนะใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไหนโอ้ดูครับเหยียบควันขโมงเลย อ๋อมาแล้วครับสุดยอดเลย มาถึงที่บ้านผมแล้ว ก็ยังไม่ถึงบ้านช่างนะครับอีกประมาณ3 กิโล โหมาถึงจนได้ครับ น้ำรั่วไหม ไม่รั่วเลย โอ้สุดยอดมากเลยเหยียบมาเต็มที่เลยเมื่อกี้ นี่นะพอดีเราได้คันนี้แล้ว เนี่ย แคนเตอร์ของเรา นะถ้าผมไม่ได้คันนี้ก่อนผมก็ไปเอาคันนี้แหละ ผมได้6 ล้อแล้วคันนี้ช่างแก้วก็ไปจัดมาเลย โอ้ฝนจะตกพอดีเลย โอเคก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวช่างแกก็จะขับกลับบ้านแกนะครับประมาณอีก3 กิโลนะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังผมจะตามไปดูนะครับว่า คันนี้ต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ เก็บเช็คเก็บสภาพอะไรตรงไหนบ้างนะ เนี่ยขับมาแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าขี่ทางไกลได้สบายเลย พร้อมใช้งาน โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ